สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เราอยู่ยังอยู่ที่เดิมครับฟาร์มม่วงงามครับพี่น้องครับขออยากใส่คำว่าฟาร์มม่วงงามอยู่ที่ฟาร์มอะไรครับพี่นัทครับ
ที่ นัด เอ็น พี Farm ครับ
นัท เอ็น พี ฟาร์มยังอยู่ที่
ที่ตั้งก็คือบ้านหนองไผ่
อ่าครับ
ตำบลสะแกโพง
อ่า
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับมื้อนี้ครับมารีวิว
รีวิวงัวหน่อย
<laughs> มา มารีวิวงัว
หนุ่มหน่อยกำลังไง
<laughs> งัวหนุ่มหน่อยนะครับตัวนี้อายุจักเดือนจักปีครับพี่นัทครับ
ตัวนี้อายุสิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ
คือครับสิบเจ็ดเดือน
เป็นวัวสายประกวดแม่นบ่พี่นัท
แม่ครับเป็นงัวประกวดละ
วัวสายประกวดเลือดร้อยบ่ครับ
ลอยครับ
เลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นเป็นงัวลูกเป็นงัวนอกเลยครับ
เป็นวัวนอกนะครับพี่น้องครับเป็นวัวสายประกวดนะครับเกรดประกวดเป็นวัวนอกนะครับ
เป็นงัวดีน้ำเชื่อได้เลยเหรอครับ
รีดน้ำเชื่อได้นะครับพี่นัทบอก
แต่เอามาเอามาไว้รับผสมจริงให้ให้หมอให้ให้พ่อแม่พี่น้อง
เออนะครับเพิ่นว่าเอามาไว้ผสมจริงสำหรับให้เกษตรกรที่เพิ่นบ่ต้องผสมเทียมเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับความเสี่ยงมันก็น้อยลงครับพี่น้องครับสำหรับอ่าการผสมตัวจริงนะครับพี่น้องครับเป็นวัวอายุสิบเจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังมังสาครับพี่น้องครับ
ความลึกครับ
เออเบิ่งกล้ามเนื้อลึกกับขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับเป็นวัวที่มีลักษณะดีเนาะพี่นัทเนาะ
ครับผม
นะครับลำโตก็
เป็นตะนอกตะนอกใหญ่ตรงขาหน้าแล้วก็ท้ายใหญ่กว้าง
อืมตะหนอกใหญ่ตรงขาหน้านะครับแล้วก็ท้ายใหญ่เพิ่นว่าลำโตก็ยาวดีนะครับพี่น้องครับเป็นอ่าได้ยินข่าวว่าพี่นัทปีหน้าจะเฮ้อเฮ้อเดือนใดจะเริ่มผสมครับ
ก็ก็น่าจะเป็นเริ่มต้นก็น่าจะเป็นปีใหม่แล้วครับ
ปีใหม่นะครับเริ่ม
อีกจักจักห้าหกเดือนนี้ก็เริ่มน่าน่าจะเริ่มเทศแล้วล่ะครับ
อืมอีกจะหาหกเดือนเริ่มเทศนะครับ
ให้ให้เริ่มเทศน้ำเชื้อผ่านก่อนครับ
อ่า
ว่าน้ำเชื้อแล่นดีบ่ติดดีบ่
ครับพี่พี่พี่นัทจะเริ่มต้นในราคาผสมเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เริ่มต้นที่สองพันบาทครับ
เริ่มต้นที่ สองพัน บาทแล้วแต่ระยะทางไกลๆอีกแม่นบ่ครับบัดนี้
ครับผม ครับประกันสองรอบครับ
ประกันสองรอบนะครับ
ประกันสองรอบนี่บ่ได้เก็บค่าน้ำมันครับถ้าแม่นไปซ่อมไปฟรีครับ
อืมครับแต่ว่าตัวนี้เปิดราคาผสมในราคา สองพัน บาทนะครับพี่น้องครับ
ครับคุ้มครับ
คุ้มเนาะนะครับสำหรับ
ลูกออกมาหลักหมื่นแต่ค่าผสมหลักพันคุ้มเลยครับผม
อืมสำสำหรับงัวเกรดประกวดขนาดนี้นะครับเอามาทำให้พี่น้องเกษตรกรทางอ่ารับรับรับ
เฉพาะในบุรีรัมย์ครับผม
ในจังหวัดจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
เฉพาะในบุรีรัมย์เท่านั้น
อ๋อเฉพาะในบุรีรัมย์
แต่แม่นกะนอกนอกจากจังหวัดอื่นใกล้เคียงก็สามารถเอามารับฝากผสมได้ครับ
อืม
สามารถเลี้ยงเลี้ยงไว้ให้ได้ครับ
ครับมีมีค่าใช้จ่ายป่ะครับพี่นัท
ค่าใช้จ่ายก็อาจจะคิดว่าน้อยเราคิดแค่ค่าเลี้ยงค่าดูแล
ครับ
อาจจะเป็นหมื่นละร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะครับ
เออนะครับอันนั้นจังคุยกันอีกทีนึงเนาะ
อันนี้คือพูดถึงว่าผู้ใดที่จับสัตว์บ่แม่น
เออ
แล้วเรามีขอกฝากครับ
ครับอืม
ขอกฝากผสมฝากได้บ่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ
ครับโอ้เป็นวัวที่มี
สมมติว่าหูว่างัวไก่จะเป็นสัตว์เอามาฝากข้างเราได้ครับคุณมาฝากเลยครับ
ครับ
ครับ
เอามาเผื่อจับสัตว์เนาะ
ครับแต่แม่นอยู่เจ้าของจับสัตว์บ่แม่นต้องการต้องการผสมจริง
ครับ อืม
ครับผมรับฝากครับ
ครับอ่าพี่นัทให้เบอร์โทรเขาเนี่ยครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ เก้า ห้
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
สี่แปดศูนย์สอง
สี่แปดศูนย์สองนะครับ
นัดครับผม
นัดนะครับ
ครับ
อ่ารับจ้าง ทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับก็มีพ่อพันธุ์ก็มีตัวใหญ่ก็น่าจะเห็นไปทาง YouTube ไปแล้วล่ะครับ
อ่าลงไปรอบนึงแล้วครับพี่น้องครับ
ครับตัวนั้นเป็นรุ่นพี่ตัวนี้รุ่นน้องเป็นงัวหน่อยมาใหม่
ตัวนี้ตัวขาจะทับตัวนี้
ต้องรอครับ
รอเป็นปีหน้าเนาะ
ก็อาจจะบ่ถึงอาจจะอาจจะเป็นปลายปลายปีเนี่ยแหละครับผม
อ๋อน่าจะปลายปีนี้นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าพี่น้องได้รับชมนะครับคลิปเก่าๆนะครับถ้ายังมักพ่อพันธุ์อ่าเจ้าเจ้าอย่างนะที่ที่เฮายังเหลืออยู่นะครับ
ตัวนี้ อันนั้นไอ้เจ้าพ่อพันธุ์ตัวเก่าก็คือเจ้าซิโก้กับรีโว
เจ้าซิโก้จะกับรีโวนะครับ
โนริโว ตัวนี้เจ้าโนวาครับ
อ่าจะตัวนี้เจ้าโนวานะครับถ้าอยากได้พ่อพันธุ์เก่าอยู่กะ
ตัวนี้เม็ดสีดี
อ่าเม็ดสีดี
พันธุกรรมดี
อื
ตัวนอกไงขาไงแข้งขาไงเบิ่งเอาครับ
ม ครับ
เบิ่งเบิ่งขาผมก็ได้ครับ
กล้ามเนื้อเลยกินครับพี่น้อง <laughs> ต่างกันเลยนะครับพี่น้องครับ อ๋อ
ความเลิกตัวนี้ตัวนี้
นะครับ
เก็บง่วงแบบให้แบบคือคุ้มเลยทุกทุกแบบครับใส่แม่กระทบก็ได้ใส่แม่บาใส่แม่ไทยก็ได้ใส่แม่ลูกกระทบก็ได้ครับมันสิคุ้มเลยทั้งเนื้อหนังทั้งเม็ดสี
อืม ครับ อ่า
คุ้มเลยเบิดเลยครับตัวนี้
ครับเรื่องเม็ดสีก็เก่งเนาะครับเนาะเรื่องเนื้อหนังก็
ครับแล้วเนื้อหนังโครงสร้างพันธุกรรมเขาก็ดี
อ่า แสดงว่าพี่นัทซื้องัวตัวนี้มากะว่าสิกินทั้ง <laughs> ลูกกระทบกินทั้ง
ได้เบิดเลยครับงัวไทยได้เบิดครับเลแองกัสใส่ได้เบิดเลยครับงัวตัวนี้
<laughs> งัวไทยเลยเนาะครับ ใส่ได้เบิดนะครับว่าแต่เกษตรกรเพิ่นมักเนาะครับเนาะ
ครับผมใส่ได้เบิดครับ
อ่า พี่น้องเตรียมเตรียมรอกันแล้วกันครับพี่น้องครับอีกประมาณห้าหกเดือนนะครับ
ถ้าสนใจมาชมตัวจริงก่อนเลยครับ
เอ่อสามารถเข้ามาได้พี่พิกัดเฮาอยู่ไสครับพี่นัทครับ
มาชมตัว จุดพิกัดก็คือบ้านหนองไผ่
บ้านหนองไผ่
ครับตำบลสะแกพง
ตำบลสะแกโพง
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับเบอร์โทรก็ตามข้างต้นนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับมามาชมตัวจริงเลยก่อนก็ได้ครับอยากเห็นตัวจริงว่ามันพอสมบอเงินราคาส่ำนี้มันพอสมบอ
ครับว่ามันว่ามันสมราคาสองพันบ่ติ <laughs> ครับเอามาเบิ่งมาเบิ่งพัฒนาการเขาเรื่อยๆครับว่าอีกห้าเดือนเขาสิใหญ่อีกส่ำใดนะครับพี่น้องครับ
ครับ มัน มันสมราคาบอครับ ครับเดี๋ยวพรเบิ่งดูหรอก
นะครับเพราะว่าผมถ่ายในขอกครับพี่น้องครับบ่เห็น
บอกว่าขนมมันแฉะฝนตก
ปานใด นะครับฝนตกใหม่ๆครับพี่น้องครับ
ช่วงท้ายครับ
อืม
แฉะขอกระตำ
ครับเป็นเป็นแบรนด์ของอย่างครับพี่นัท
ตัวนี้แบรนด์ของหมอเอกครับ
หมอเอกนะครับพี่น้อง
พงศรีฟาร์มครับ
อื
งัวของพงศรีฟาร์มออกมาจากพงศรีฟาร์มสุรินทร์
ม ครับ โอ้สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเห็ดของไม้พันแล้ว เดี๋ยวนี้ของเก่าไปก่อน
<laughs> ครับ
ของไม้พันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะได้เข้ามาถ่ายที่คอกใหม่ที่กำลังเฮ็ดเนาะพี่นัทเนาะ
ครับผมกำลังสั่ง
อ่า
ไปอีกคงอีกบดนนะครับก็น่าจะแล้วแล้วครับ
นะครับ พอดีได้ตัวนี้เข้าไปประดับบารมีคอกครับพี่น้องครับ <laughs> สวยงามมากๆครับ
เดี๋ยวมาชมได้ครับ
เอ่อยินยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับ
มาเรียนน้ำกันได้ แม่ครับยินดีต้อนรับครับเป็นฟาร์มเปิดครับ
นะครับ เอ่อฟาร์มเปิด
ยินดีต้อนรับทุกคนครับมาเบิ่งได้มาชมได้มาปรึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ได้ครับ
ครับ อืม
ปรึกษาการจับสัตว์งัวการผสม
ครับ
ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับผม
เอ่อนะครับ
การดูแลการ ผสม ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับผม
ครับถ้าสุ
โทรมาสอบถามได้
ถ้าสมมุติเกษตรกรที่เพิ่นเพิ่งเลี้ยง นะครับ หรือว่าอยากได้งัว เอ่อ พ่อพันธุ์มาผสมเนี่ย พี่นัทสามารถให้ความรู้เขาได้บ่ว่าการรักษาวัว เอ่อ พ่อพันธุ์นี่รักษาจั่งใดให้ได้บ่ครับ
รักษาแบบใดแบบใด
แบบหมายหมายถึงว่าเขายังบ่มีความรู้ว่าถ้าเราจะเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์เนี่ย แล้วว่าเราต้องเราต้องเบิ่งแยงมันจั่งใดจั่งซี้นะครับ
อืม ก็พ่อพันธุ์ก็คือเราต้องคลุกคลีกับเขาบ่อยๆครับเล่นกับเขาบ่อยต้อง
ให้เขาเชื่องแม่นบ่ครับ
แม่นครับต้องเล่นกับเขา
อา
แต่เราเราต้องคุมเขาได้คุมว่าให้เขาย้านเราแต่ไม่ได้กลัวจนวิ่งหนี
ครับ อืม
ให้เขาให้เขาเคารพเราให้เขาย้านเราให้เขาเชื่อฟังเรา
ครับ ครับ พี่พี่นัทใช้เทคนิคอิหยังครับ
ครับ ก็เวลาเขาดื้อก็ดุเขาแหน่
อา
ก็ตีเขาแหน่แต่เราบ่แม่นว่า
ครับ ตีอย่างเดียว
แต่แต่บ่ควรฉีดยาเองครับ
ครับ อ๋อ
ต้องให้หมอเขาฉีดเพราะว่าฉีดเองเนี่ยมันจะให้มันจะเฮ็ดให้งัวมันมันย้านเรามันกลัวเรามันสิบ่กล้าให้เขาใกล้
ครับ อ๋อ
ครับการการดูแลพ่อพันธุ์นี่ต้องให้หมอเขาฉีดให้อย่างเดียว
อ๋อ ครับ
แต่งัวแม่ก็ฉีดเองครับ
อ๋อ
แต่ก็การดูแลก็คือ กินอาหารที่สมบูรณ์กินหญ้ากินฟางก็ฉีดยาพยาธิแหน่แล้วก็ยาบำรุงแหน่
ครับ ครับ
ครับ
งัว งัวตัวนี้พี่นัทให้กินเป็นอาหารประเภทใดครับ แบบใด
กินอาหารข้นทั่วไปครับยี่ห้อใดยี่ห้อใดก็ได้นะครับ
เอ่ออะ
ครับบ่ได้เลือกเอาแต่ขอแต่เปอร์เซ็นต์สูงๆเอาสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ครับ อัตราส่วนเด้ครับอัตราส่วน
แต่ส่วนมื้อหนึ่งก็เฉลี่ยกินก็ประมาณห้ากิโลต่อมื้อ
ต่อมื้อต่อตัว
ครับเช้าเช้าแลงครับแม่นครับ
เอ่อ มีอาหารเสริมแบบใดแหน่ครับ
จะมีฟางมีหญ้ามีหญ้าสด
อ๋อ
หญ้าสดแล้วก็อาหารข้นครับ
ครับ โอ้ นะครับ
ก็ประมาณนั้นครับ
การเลี้ยงของฟาร์มแต่ละฟาร์มนะครับพี่น้องครับ มีให้เบิ่งครับ
อ่ะตัวเราลุก
สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ เอ้า นะครับ สามารถ อ่า ติดตามได้นะครับ หรือเข้ามาเบิ่ง
ครับประเมินตัวจริงได้ครับก็มีพ่อพันธุ์อีกสองตัวครับตัวใหญ่ที่ที่
ในบ้าน นะครับ อ่า นะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ
ผสมไปแล้วครับ
พี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับเบิ่งพัฒนาการนะครับ
ครับผมมาเบิ่ง
หรืออยากได้งัวผู้จากฟาร์มเพิ่นไปผสมก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างต้นครับพี่น้องครับ นะครับ
ตัวนี้บ่ได้เปิดราคาเลยครับเอามา
ตัวนี้ไม่ได้เปิดราคาเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเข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 ้าใจผิด
<laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดอีกเนาะ ตัวนี้ไม่ได้เปิดราคาเพียงแต่ว่า
เอาไว้ให้ให้พี่น้องมาเห็นตัวจริง
นะครับ อ่า นะครับ โฆษณาพี่น้องเพิ่นได้เบิ่งว่า อ่าทาง
ว่า
ทาง ทางฟาร์มเฮาเนี่ยได้เปิดผสมตัวจริงนะครับ
ครับ
ได้เอางัวงามมาให้พี่น้องได้
ครับผม
เอ่อ เข้าถึงนะครับ
เดี๋ยวสิว่าในบุรีรัมย์บ่มีงัวเดือดร้อยครับตัวบ่ว่าอย่างเขาถามมาบางคนก็ถามหาว่าในเขตบุรีรัมย์หม้องใดก็มีงัวคมตัวละร้อยอยู่นี่แหละครับอยู่บ้านหนองไผ่นี่แหละครับผม
<laughs> เอ่อ อยู่บ้านหนองไผ่เนาะครับ
แม่นครับมีครับในเขตนี้
เอ่อ เอา เอาเบอร์โทรอีกจัก จักเทื่อนะครับ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
สี่แปดศูนย์สอง
สี่แปดศูนย์สอง พี่นัทนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตอนนี้มีงัวพร้อมผสมนะครับ แล้วก็งัว
หมดเตรียมรอบผสม
ถ้า ครับรอผสมนะครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้ยาวพอสมควรครับพี่น้องครับ มักกับเขามาเบิ้งนะครับหรืออยากเบิ้งพัฒนาพัฒนาการนะครับกับเขามาเบิ้งได้
ครับผม แต่ติดแต่ติดตามทาง Facebook ก็มีครับ
อ่า ติดตามทางไหนครับพี่นัทครับ
Facebook ครับผม Facebook ก็คือ
Facebook
นัท เอ็น พี Farm ครับ
นัท เอ็น พี Farm นะครับพี่น้องครับ
ครับผมภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
อ่า พี่น้องสามารถติดตามทาง Facebook เพิ่นก็ได้นะครับ
ครับผม
ตรวจสอบหรือเบิ่งความเคลื่อนไหวนะครับของฟาร์มเพิ่นได้
ครับผม ตามได้
นะครับ
การอัพอ่านข้อมูลพวกรีวิวของลูกงัวฟาร์มเจ้าของที่ไปผสมมาครับก็มีให้เห็นมีลงให้เห็นครับ
อ่า ครับผมอืม
ผลงานที่ลูกพ่อพันธุ์ของเจ้าของไปเอาไปผสมให้เขา
ครับ เอาพี่น้องครับ
ลูกงัวออกมาหลักหมื่นแต่ค่าผสมนี่หลักพันครับผมคุ้มมากครับ
<laughs> เหมาะเหมาะเนาะคุ้มมากๆเลยเนาะครับพี่น้องอ่าอ่าพี่น้องสนใจก็
ครับผม
ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับ สวัสดีครับ